สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับเมื่อวานนะครับแอดมินได้ทำคลิป F35 นะครับที่ทางทอไทยสนใจไปนะครับก็ได้ รับการตอบรับจากคุณผู้ชมเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับและสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาขอพูดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ F35 ว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับกองทัพอากาศไทยถึงต้องเลือกเครื่องบินรุ่นนี้เท่านั้นนะครับทำไมถึงไม่สามารถที่จะเลือกเครื่องบินรุ่นอื่นได้เลยนะครับในวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะครับว่าเหตุผลต่างๆนั้นมันน่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมแอดมินขอเชิญชวนทุกท่านนะครับไปรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นถ้าเรามองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะครับเราก็จะได้เห็นว่ากองทัพอากาศของพม่านั้นได้จัดเครื่องบินรบสมรรถนะสูงนะครับอย่างซู 30 SME นะครับมาจำนวน 6 เครื่องทั้งนี้นะครับพวกเขายังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยนะครับอย่าง Panzer S1 ส่วนทางด้านของเวียดนามนะครับคุณผู้ชมพวกเขานั้นมีเครื่องบินขับไล่แบบซู 30 MK2V นะครับจำนวน 36 เครื่องทั้งนี้นะครับเวียดนามยังเคยแสดงความสนใจนะครับที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 นะครับอย่างซูคอยนะครับซู 57 จากรัสเซียอีกด้วยและระบบป้องกันภัยทางอากาศของเวียดนามนะครับก็ยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงนะครับอย่าง S-300 นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นภัยคุกคามอย่างสูงนะครับสำหรับเครื่องบินในยุคที่ 4 หรือว่า 4.5 ครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมกองทัพอากาศอินโดนีเซียและกองทัพอากาศมาเลเซียก็ยังเป็นผู้ใช้งานหลักอย่างเครื่องบินซู 30 เช่นกันครับและเมื่อมองมาที่จุดอ่อนของประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเองนะครับมันอาจจะผิดก็ได้แต่แอดมินก็อยากจะให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับแอดมินมองว่าประเทศไทยของเรานั้นเรื่องของแซมนั้น ยังถือว่าเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราถูกโจมตีจริงๆนะครับสิ่งที่แอดมินคิดว่าศัตรูนั้นจะโจมตีก็คือฐานเรดาร์ของเรานั่นเองครับพวกเขานั้นจะทำการปิดตาของเราก่อนนะครับด้วยการโจมตีฐานเรดาร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงทำลายนะครับจากจรวดหลายลำกล้องนะครับซึ่ง รอบๆบ้านเราเนี่ยพวกเขาก็มีจรวดหลายลำกล้องที่ทันสมัยมากนะแล้วก็มีความสามารถที่จะยิงได้ไกลอีกด้วยครับและถ้าหากว่าพวกเขาทำสำเร็จนะครับคุณผู้ชมอันนี้แอดมินคาดว่ากองทัพอากาศของไทยนั้นก็เหนื่อยเอามากๆเลยนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศของเราก็มีเรดาร์ลอยฟ้าอย่างซาบ340อยู่1เครื่องนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรดาร์แบบรถโมบายนะครับแต่ว่ามันก็มีจำนวนไม่มากนักครับ ส่วนเครื่องบินรบแบบ F16 และ F5 ของไทยนะครับที่มีการอัปเกรดนะครับก็ถือได้ว่ามีความทันสมัยขึ้นมาพอสมควรครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเครื่องบินเหล่านี้ก็ล้วนแต่ใช้งานมาอย่างยาวนานมากแล้วนะครับและสำหรับเครื่องบินอย่างกริพเพนนะครับถึงแม้ว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพในการรบที่สูงก็จริงนะครับแต่ว่าการทำงานของเขานั้นจำเป็นต้องทำงานเป็นฝูงนะครับถึงจะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับดังนั้นถ้าฐานเรดาร์ภาคพื้นดินของเราถูกทำลายนะครับหรือแม้กระทั่ง เรดาร์ลอยฟ้าของเราถูกยิงตกนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพของกองทัพอากาศไทยนั้นลดลงเป็นอย่างมากนั่นเองครับและถ้าเกิดว่าเราได้ F35 เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยในการลดช่องว่างในความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับสำหรับความคิดส่วนตัวของแอดมินนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแอดมินก็อยากจะฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าแอดมินนั้นก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่จัดหา F35 นะครับนอกนั้นก็จะมีเครื่องบินรบในยุคที่ 5 จะมีของค่ายอะไรกันบ้างนะครับเรามาดูกันที่ค่ายรัสเซียนะครับก็จะมีซู57นะครับแล้วก็ซู75 Checkmate นะครับแต่ว่าอันนี้แอดมินคิดว่าตัดออกไปได้เลยครับเพราะถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่องบินรบจากรัสเซียนะครับเราต้องโดนคว่ำบาตรจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านเครื่องบินสเตลจากจีนนะครับก็คือรุ่น FC31 นะครับในด้านความน่าเชื่อถือก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่ครับดังนั้นตัวเลือกต่างๆเนี่ยก็มันยังจำกัดอยู่นะครับมีเพียงแต่ F35 เท่านั้นครับที่มองดูแล้วก็มีความเหมาะสมมากที่สุดในขณะนี้นะครับอีกทั้งเครื่องบินรบอย่าง F35 นั้นยังถูกออกแบบมาให้สามารถที่จะทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับได้ตลอดอายุการใช้งานจึงทำให้นะครับเครื่องบินรบรุ่นนี้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลาครับและแอดมินก็มั่นใจว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้สามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้ในสนามรบอย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับแอดมินขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้นะครับได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ